ลูกโวยวาย ก้าวร้าว ทุบตีเวลาที่ไม่ได้ดังใจ พูดดีก็แล้ว ลงโทษก็แล้ว แต่ก็ไม่ดีขึ้น สาเหตุที่ลูกเป็นแบบนี้ เพราะพ่อแม่ไม่ฝึกเรื่องนี้ให้ลูกค่ะ มีคุณพ่อคุณแม่ inbox มาพูดคุยเรื่องนี้ส่วนตัวนะคะว่าลูกเนี่ยโตพอที่จะพูดคุยรู้เรื่องแล้วก็เข้าใจแล้ว แต่ว่าพูดดีก็แล้วนะคะ ใจเย็นก็แล้ว ลงโทษก็แล้วก็ไม่ดีขึ้นค่ะ จนคุณพ่อคุณแม่เนี่ยฟิวขาด เสียงดังแล้วก็ตีลูกหลายครั้งทำยังไงดีคะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ เป็นเพราะคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ฝึกพัฒนาทักษะเรื่อง EF หรือว่า Executive Functions ให้กับลูกนั่นเอง ถ้าเป็นแบบนี้แล้วลูกของเราเนี่ยเขาจะหยุดพฤติกรรม เปลี่ยนเป็นเด็กเชื่อฟังพ่อแม่ได้ยังไง คำถามวันนี้เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกบ้านอยากรู้ค่ะ การที่ลูกของเราเขาไม่น่ารักเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยสมองของเด็กเขากำลังฝึกพัฒนาทักษะการควบคุมตัวเขาเองอยู่ค่ะ ซึ่งการฝึกตรงนี้เนี่ยมันเป็นการฝึกสมองในระดับสูง ที่เรียกว่าทักษะสมอง Executive Function หรือ EF นั่นเองและจะพัฒนาอย่างเต็มที่เลยนะคะ จนอายุ 25 ปีค่ะ ที่เล่ามาเนี่ยอยากให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอย่าไปกังวลหรืออย่าไปเครียดกับเรื่องนี้มาก เพราะว่าลูกของเราเนี่ยเขาสามารถดีขึ้น น่ารักขึ้นได้แน่นอนค่ะ แต่ว่าเราจะต้อง รับมือกับความก้าวร้าวของลูกให้เป็น และไม่เป็นตัวอย่างพฤติกรรมความรุนแรงให้ลูกเห็นนะคะ แล้วลูกของเราเขาจะค่อยๆควบคุมตัวเองได้ดีขึ้นค่ะ วิธีฝึกให้ลูกของเราจัดการอารมณ์ตัวเองให้เป็น ให้คุณพ่อคุณแม่ทำแบบนี้ค่ะ 1. ไม่ใช้อารมณ์กับลูก 2. หยุดเถียง หยุดตะโกนเสียงดังใส่ลูก 3. เวลาพูดกับลูกนะคะ ให้เราเนี่ยโฟกัสที่ตาของลูก โดยที่ให้เราอยู่ในระดับเดียวกันกับลูกค่ะ 4. พูดกับลูกให้น้อยที่สุดด้วยน้ำเสียงเด็ดขาด ชัดเจน เช่น ไม่ทำแบบนี้ ตีแม่ไม่ได้ 5. จับมือหรือว่าจับตัวลูกนะคะ ด้วยท่าทีที่เด็ดขาด แน่นหนา นานสัก 5-10 วินาที อันนี้นะคะอย่านานเกินไป เพราะเวลาที่เด็กโมโห หรือว่าอารมณ์โกรธอยู่เนี่ย เขาจะไม่ชอบให้ใครมาจับตัวเขานั่นเองค่ะ
จะฟังกันไหมคะกดติดตามให้กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
6. พูดย้ำอีกครั้งว่า เมื่อลูกอารมณ์ดีขึ้นแล้วค่อยมาคุยกัน 7. รอให้ลูกสงบค่ะ โดยเราต้องมีท่าทีสงบนิ่ง ใจเย็น และไม่พูดอะไรเลยนะคะ อันนี้นะคะ ถ้าบ้านไหนลงโทษกับลูกบ่อย แนะนำให้กอดลูกนิ่งๆไปด้วย แต่ถ้าบ้านไหนนะคะที่แบบชอบโอ้ลูกนะคะ ไม่ต้องไปกอดลูกค่ะ รอลูกนิ่งๆ ก็คือเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่เราเคยทำกับลูกนั่นเองค่ะ 8. คุยกับลูกด้วยเหตุผลเมื่อลูกสงบลง เมื่อพ่อแม่ทำแบบนี้ สมองส่วนหน้าหรือว่าทักษะสมอง EF ของลูกเนี่ยนะคะ เขาจะพัฒนาขึ้น ลูกของเราก็จะมีความก้าวร้าวลดลง รับมือกับอารมณ์ตัวเองได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ การฝึกทักษะสมอง EF หรือว่า Executive Function แบบนี้นะคะ จะช่วยให้เด็กเข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่ควรทำ อะไรคือสิ่งที่ไม่ควรทำ ให้เด็กเนี่ยได้พัฒนาทักษะของตัวเอง ในด้านทั้งความคิด ความรู้สึก ความรู้ แล้วก็ทักษะความสามารถต่างๆของเขาให้แข็งแรงและถูกต้องนะคะ ซึ่งการที่เราจะเปลี่ยนลูก มันจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดหรือว่า mindset ของเราก่อน ถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากรู้เรื่องทักษะ EF หรือว่า Executive Function เนี่ยนะคะ ให้ดูคลิปนี้เพิ่มเติมด้วยค่ะ เปลี่ยนนิสัยและอารมณ์ร้ายไม่ดีของลูกด้วย EF Kids Family เป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ทุกบ้านค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะ อยากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Kids Family ด้วยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่อยากจะพูดคุย อยากจะแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงลูก หรือว่าอยากจะติชมนะคะ เข้าไปที่ชุมชนของ Kids Family ได้เลยค่ะสำหรับครั้งนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ